สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านพร้าวบ้านนานครนายกค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ที่ดินวิวเขาสวยมากขนาดนี้ค่ะทุกคนขับจากรังสิตแค่1ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับแปลงนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ติดกับถนนสุวรรณศรทุกคนขับเข้ามาแค่นิดเดียวและเห็นไหมคะซ้ายขวามีบ้านคนตลอดเส้นทาง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าและธรรมชาติค่ะ แต่ไม่เปลี่ยวนะคะ มีคนกรุงเทพมาซื้อที่นี่เก็บไว้เยอะมากๆค่ะ บางคนซื้อเรียบร้อยถมนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะมาปลูกบ้านอยู่อาศัยในอนาคต บางท่านเป็นนักลงทุนซื้อไว้เก็งกำไรค่ะ และสำหรับแปลงนี้บอกเลยว่าเราปักเสาไฟฟ้าให้ตั้งแต่ต้นแปลงยันสุดท้ายแปลงเลยค่ะ ใครที่กำลังสนใจอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองที่แบบอยู่ใกล้ๆกรุงเทพวันหยุดขับรถมาแล้วแบบว่ามานอนพักชิมชิลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ เหมือนซื้อคอนโดห้องนึงอะแต่ได้ที่ดินเป็นไร่ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้น 2 คนสุดท้ายที่จะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของในแปลงนี้ รีบทักเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอพาคุณไปชมที่ดินสวยๆหน้าแปลงวิวเขาเลิศเลอขนาดนี้นะคะ เจอกันที่หน้าแปลงค่ะ บ๊ายบาย